เก้าดึงมา เอาค้อนใหญ่มาทุบอ่ะ ใส่น็อตเข้าไปคืนนะทุบ ไอ้ตัวนั้นไม่เสียหรอกเสียเลยหมากบนหมากล่าง เนี่ยโชคเสียเลยยางเสียเลยครับเนี่ยโชคเสีย เออ โชคเสียกินยางเป็นจ้ำๆเลยเนี่ยเรียบร้อยเสียดายยางหน่อย มันบวมอ่ะ
จะเอาค้อนตัวนี้ไหมเดี๋ยวค้อนใหญ่กว่านี้
เอาค้อนใหญ่เลยเดินไปเอามา เอาเลงกัดมาด้วยแป๊บอ่ะ ไม่กลับน็อตก่อนเนี่ย กลับน็อตเดี๋ยวเสีย โอ้จาน นานแล้ว ต้องกลับน็อตอย่างงี้ก่อนครับแล้วก็ทุบลงตรงๆเลยนะอย่างงี้นะ ใส่ให้มันพอดีนี่ให้เสมอนะแล้วทุบลงไปเลย อย่าอย่าตีตรงนี้นะถ้าถ้าช่างสมัยก่อนจะตีตรงนี้ตีตรงนี้อันนี้มันจะยุบอันนี้ไม่เสียเลยใช้ได้ตีทุบตรงๆเลยตีไป จับมันสั้นหน่อยเดี๋ยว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 ให้ให้ยูทูบเบอร์มองเห็นก่อน แรง ไอ้ถ้าตีไม่ไม่สนุก อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง พอพอพอสนิทคิดยัง ไปเอาเลยงัดมางัดไป แป๊บอ่ะแป๊บใหญ่มาเดี๋ยวงัดให้ ตีไม่ไม่ถูกจังหวะ ตีถูกจังหวะอันพอดีนะ เห็นไหม มันไม่รู้จะบอกยังไง มันมีจังหวะของมันอยู่คุณต้อง
ออกแล้ววะเดี๋ยววางแล้ววางแล้ว
บอกออกแล้วทันทีไม่ถูกจังห้วะ
โอ ยเนาะ
โอ้
โอ้ย
มันมีจังหวะของมันอยู่ต้องแบบพอดีอ่ะเอาถอดออกไปแล้วคาน็อตไปคืน เออถอดไปเร็ว
การ
เอาบล็อกยิงเลย เอาบล็อกยิงเลย นั่นแหละเอามือดันขึ้นหน่อย นั่นแหละพอคาน็อตไว้คืนเออไม่ต้องคาก็ได้ อ๋อเลี้ยวอันนี้มา เดี๋ยวผมคิดก่อนว่าจะถอดไง ถอดเบรกแขวนก่อนไปถอดเบรกนี่แขวนก่อนถอดแขวนเลยถอดตัวเดียว เบอร์สิบสี่เนี่ยบล็อกนะ เนี่ยถ้าถ้าเก็บทุกที่มันจะหาเจอเจอเห็นไหมดำแข็งดำแข็งอยู่นู่นนู่น นี่เอาดำแข็งนี่อันนั้นอย่าใช้เอาดำแข็งนู่นน่ะ นั่นแหละแล้วสิบสี่มา สี่หรือสิบสามไม่รู้ ถอดไปสิบสามตัวยาวครับนั่นแหละนะในมือถูกแล้วเนี่ยนี่นี่นี่ นี่ตัวยาวนั่นแหละ
สิบสาม
เออแล้วโยนใส่กระป๋องที่เดิมคืนนะอย่าไปโยนมั่วผมเกลียดหาสิบสี่สามที่ไหนหรอ สิบสี่ที่โยนเมื่อกี้สิบห้าเปล่า
สิบห้าไม่ใช่สิบห้า
นี่สิบห้านะสิบห้าต้องเอาคืนผมอันนี้ต้องเอาไว้ข้างในห้องอย่าเอามาใช้ พอละบล็อกไฟฟ้ายิง วางข้างล่างบล็อกไฟฟ้าน่ะเอออย่างนั้นถูกต้องแล้ว พอเอาน็อตวางนะเบรกแขวนไป เอาวางข้างล่างเลยวางบนนี้ทำไมเออ แหมที่ของเราโยนกับพื้นที่ของตัวเองจะวางสวยๆ งัดขึ้นนะงัดมางัดมาเนี่ย เออดึงออกไปแล้วแขวนนู่นนะแขวนแขวนนี้นะ เดี๋ยวผมจะถอดนี่ออก อ้าวแล้วก็เบอร์อะไรเนี่ย ถอดเอาเลยเบอร์ยี่สิบสองสิบเก้ายี่สิบสองสิบเก้า เอาด้ามแข็งก่อนเอาลูกบล็อกอ่ะสิบเก้าอ่ะนี่นะ แล้วก็ด้ามแข็งนี่นะ
อันนี้ป่ะ
นี่นะเอา นี่เนี่ยด้ามแข็งอ่ะแป๊บแป๊บน้อย แป๊บอย่าตี นั่นแหละ อย่าแก้สูตรผม พออีกตัวหนึ่ง พอบล็อกไฟฟ้ายิง ทำดีๆนะเนี่ยอาจารย์สอนช่างยนต์เนี่ยซวยเลยนะจะบอกให้นะ อะ เจอวิศวะสอนช่างยนต์แล้วมาซ่อมรถวิศวะนี่ตาย ถอดผิดสูตรโดนด่าแน่น่ะนี่บอกให้นะ <laughs> มีใครช่วยได้นะผ้าเบรกยังเหลือเยอะเข้าไปหมดวางกับพื้นย้ายหล่นนะเยียดประกอบวางนั่น เลี้ยวไปหมด ถอดพินนี่ออกนี่ถอดตัวนี้ออกเอาสิบเก้าด้ามแข็งแป๊บ เมื่อกี้ถอดผิด เมื่อกี้ตัวนี้เราไม่ต้องถอดนี่ก็ได้นะเราถอดนี่เอาเลยก็ได้เดี๋ยวฝั่งนู้นจะถอดแบบอีกสูตรหนึ่ง นั่นแหละ เหตุผลเหตุผลที่ผมทำตัวนี้เพื่องานนี้แค่นี้แหละ สิบเก้าใส่มันเข้าเลย ตีมเข้ามันไม่เข้า
โดนโดนค้อนมา
ฮะ
โดนอัดมานิดนึง
เอาเอาเคาะออกไปนั่นแหละ ก็แป๊บ สูตรนี้อย่าแก้สูตร เดี๋ยว mark ไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว mark ไว้ก่อน เราเป็นช่างมือใหม่เราต้อง mark เดี๋ยวเราลืมไงเนี่ย หรือถ้าเราถ้าเราเป็นช่างใหม่เรา mark อย่างนี้ครับครับเนี่ยอย่างน้อยเราไม่ลืมครับ เออเวลาใส่มันง่าย mark น็อตไว้ด้วยเดี๋ยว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  mark น็อตด้วยเนี่ยเวลาใส่ง่าย ถ้ารุ่นเก่าแล้วไม่จำเป็นนะ ไม่ท่านใส่ไม่มิด แม่นแล้วพอบล็อกยิง บล็อกยิงไป ยิงไป เออเอาไปทั้งน็อตทั้งนั้นเลยไปวางที่นู้นวางทั้งทั้งมันเลยครับนั่นแหละเดี๋ยว เอาครีมทางมา ถอดพินออก เปลี่ยนให้หมดไป ตั้งผมทำไปตั้งแต่ปีหกสี่นั่นแหละ เออ บนล่าง โอ้ยไม่ให้ยูทูบเบอร์เห็นเลยเว้ย มีการซ่อนอีกซ่อนจากยูทูบเบอร์อีกเดียวเลย เห็นไหม เอาจากฝั่งนี้แล้วคอนเคาะเอาเสด็จคิดก่อน คิดตรงปิ้นมันอ่ะให้มันขยับง่ายอ่ะ คิดนิดเดียวพอ ก็ เอานี่ฝั่งนี้แล้วคอนเคาะ คอนคอนหน่อยครับนั่นแหละเคาะเคาะไปมันจะออกง่ายอยู่นั่นแหละออกแล้ว สูตรนี้ง่ายที่สุดดีที่สุดครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยเออออกแล้ว สาเหตุที่มันเสียไปโชคเสียตัวเดียวครับโชคเสียเลยทำให้ลูกหมากนี่เสียกินยางเลย ชิมน็อกได้ไหมแล้วแต่เออได้แล้วนะพอข้างบนด้วย ถอดมาทีเดียวเลยแล้วค่อยเคาะทีเดียว นั่นแหละเอามือดันเลย ครับ ออกมา ก็เบอร์ยี่สิบสองยี่สิบสี่ เอายี่สิบสี่มาก่อนนะ อยู่ในนั้นแหละ เอาค้อนตีเข้าไป ค้อนอย่าเอามือค้อนน้อยเนี่ยนั่นแหละเอาด้ามมันนะ แม่นแล้ว อ๋อยี่สิบสองข้างบนนะ ยี่สิบสอง ถอดยี่สิบสองออกก่อนครับ นี่ยี่สิบสองอย่างนี้แหละใครเอาไปไหน เนี่ย
ไม่ใช่เมื่อคืนผมเข้าไปแล้ว
ไม่ผมเอามาใส่คืนแล้วเมื่อเช้า มันมีบ่ เอาไปเอามาผมว่าผมเอามาใส่แล้วนะเมื่อเช้าเนี่ย ช่างไม่ยอมเก็บให้ที่เดิม ถ้าโยนที่เดิมมันหาง่ายเวลาทำงานอ่ะ ทีมงานพวกนี้ถอดง่ายๆเองถ้าช่างเป็นนะ มีสูตรของมันอยู่เนี่ยแป๊บเดียวเองไม่เกินสิบนาทีออกหมดทั้งคันอยู่นี่แหละครับ แต่ช่างเขาไม่ทำตาม ถ้าทำตามเนี่ยง่ายๆยี่สิบสองเนี่ยอันนี้ต้องคลายรวมเลยไม่งั้นเดี๋ยวตอนตั้งศูนย์ตั้งยากครับ โดนละ โอ้ไปละ เดี๋ยวก่อน คลายไป เอาค้อนเคาะอย่าตีมันเจ็บมือ เอาด้ามอ่ะ นั่นแหละเอาเบา วางมันดีดนะวางมันดีดโดนอันนี้นะพอผมถอดน็อตออกแล้วเดี๋ยวมันดีดเออ คลายเกือบหลุดเลย เลี้ยวไปทางนู้นนะพอพอพอ เอาค้อนใหญ่มาตีตรงนี้เนี่ยตีทีเดียวค้อนใหญ่
ไม่นี่เหรอ
ครับ ไม่ใช่ ท่านไปอยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนี้ วงสวิงเคยเห็นคนตีกอล์ฟไหม เดี๋ยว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 มาอยู่ฝั่งนี้นะ อยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมตีให้ ตีตรงนี้นะทีเดียว นั่นแหละบาดมือเลยเห็นไหมพูดไม่ยังไม่ทันขัดคำเลย ต้องแรงหน่อยไม่ไม่ไม่เอามาถือกล้อง อ๋อไม่ถูกใจ เป็นยูทูบเบอร์ ไปอยู่ฝั่งนู้นเนอะ นู้น เนี่ยเห็นตีกอล์ฟไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตีกอล์ฟ
นิ่งๆครับนิ่งๆนิ่งๆยิ้มก่อนยิ้มก่อน <laughs>
เห็นไหม
โอ้ขอบคุณครับ
ตีกอล์ฟอ่ะเออ มาตรงนี้เนี่ยมาเล็งอยู่นี่เนี่ยอย่าตีตรงนี้นะนี่ ไปก่อนตีตรงนี้ทุกวันล้าสมัยแล้ว ตีตรงนี้เลย
หันหน้ามาก่อนครับหันหน้าก่อนยิ้มก่อน
สมัยแล้ว เห็นไหม ลองทีออกแล้วถอด
โอเคครับ
มันต้องได้สีเต็มเนี่ยมา ซ่อมช่วงล่างต่อหน้าครูเทคนิคผมก็ตาย เออเดี๋ยวสอบตกอีกยุ่งเลยงานนี้ วางลนทับขา อ๋อแค่นี้จบ เอาอันนี้ออกนี่โครงแบนสีแดงสีเขียว โครงแบนสีน้ำเงินมาเนี่ย สีน้ำเงินสีแดงก็ได้ นี่นี่อยู่เนี่ย แป๊บเอาลงไปข้างล่างแป๊บอะวางลงข้างล่างกับพื้นครับนี่นี่โครงแบนมา นั่นแหละคอน้อยเนี่ยนั่นแหละตีเลย ตีนี่ออก ไม้เขาก็ถอดได้แต่มันไม่ถูกใจผมเขาก็เก่งไม่ใช่ไม่เก่ง แต่ถ้าถูกใจผมอ่ะเอ้าผมตีสองทีออกเอามันมันน่ายั่วไหมล่ะ ผมตีแบบนี้ใครก็อยากให้ซ่อม เอาถอดพินออก พินน้อยอ่ะถอดเลย อย่าโยนทิ้งแม่ตัวสี่สิบบาทนั่นน่ะตัวนั้นอ่ะ เอามาเก็บไว้เออเนี่ยไว้เนี่ย เมื่อวานไหนนั่นหายไปไหนกามภูคราดยังหาไม่เจออยู่ หามาคืนเลยกามภูคราดไซโคลนอ่ะ ถอดพินออกเลย คงแบนน้อยๆสีเขียวงัดออกไป ไม่คิมทางเดินไปเอามา เนี่ยงัดตรงนี้ครับไปหมดเลย จริงอันนี้ไม่เสียหรอกถ้าถ้าโชคไม่เสียนะโชคมันเสียเลยอันนี้เสียเสียดายหมายเลย เออ ตัวนี้ถ้าเป็นรถคนอื่นไม่เปลี่ยนหรอกรถจานเนี่ยเปลี่ยนทิ้งไป เป็นรถคนอื่นเนี่ยประหยัดได้แต่อย่าไปประหยัดเลย ใช้เงินให้คุ้มหน่อยอุตส่าห์หามาทั้งชีวิต เอ้ย มันมันสี่ปีเห็นไหมไอ้ตัวล่างตัวล่างมันรวมครับแต่ตัวบนไม่นี่เลยไม่ขยับอะ วางบาดมือเด้อ ถอดไป ใช่ต้องเอาครีมทางผมอะ เอาโครงแบนก็ได้โครงแบนได้อยู่ตีออกไป อาจารย์ถอยมาเดี๋ยวนี่ละ ฮะเออได้อยู่ตีออกไป นั่นแหละ หมุนตามเหรอหมุนตามต้องเอาต้องเอาโครงแบนน้อยหรือครีมทาง ไม่รู้ ถอดตัวบนก่อนได้ไหมช่างถอดตัวบนก่อนดิ ถอดปีกนกบนก่อนถอดไปเอาแป๊บดำแข็ง แป๊บดำแข็ง ถูกแล้วถอดไป อืม ไอ้แป๊บที่ผมเชื่อมไว้อะไอ้ข้อแก๊กเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยพอดีเลยเนี่ยตัวเนี้ย นั่นแหละ
มันจะทำความ
เขาเอาแป๊บมาผมทำไว้โดยเฉพาะ ไม่งั้นผมจะตัดเอาแป๊บเลย เออ มันแค่ขยับหน่อยเดียวแป๊บเลยอย่าเอามือดึงทำไมเออแป๊บใหญ่เลยนะนั่นแหละกลับไม่เด้ เอาข้างใหญ่ใส่อะ ไม่เอาลงล่างหน่อยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ทำทำก่อน
ไปค้ำเราลงไหมถอดไหมถอดทั้งลูกบล็อกเลยอะ เออแค่นั้นแหละเออ พอพอดีผมออกแบบเองเออ กดไปพอแค่นั้นแหละครั้งนี้ หน้าที่มันมีแค่นั้นแหละ นี่เบอร์อะไรยี่สิบสองไม่ได้เอายี่สิบสองมาเนาะแปลกๆฝั่งนี้บล็อกยิงได้เลย ดึงไปแค่นั้นแหละครับ โอเคบล็อกยิงเลยปะ เอายี่สิบสองแหวนข้างมาเดี๋ยวจับให้ เอ๊ะทำไมตั้งศูนย์ลงล่างวะ ผมไม่ผมไม่น่าตั้งอยู่อย่างนี้นะผมตั้งบ่
โอ้อันนี้ก็ตั้งแล้ว
ไม่ผมคนตั้งเองคันนี้ เอาบล็อกมายิงได้ไหม
เดี๋ยวมันไม่
เอาแหวนข้างยี่สิบสองเนี่ยนั่นพอแล้ว อืมเอาแหวนข้างอ่ะ เนี่ยแหวนยี่สิบสองที่เอามาเมื่อกี้อยู่ไหนแหวน ใส่กล่องเนี่ยมันหาง่ายวันหลังอ่ะ เออยาวๆเลย ได้แล้วครับ อืม เราก็ลืมมัวจะไปเอาขาตั้งกล้องมาตั้งไงเราลืมมันมีคนถอดให้เราก็ถ่าย YouTube สบายใจเถอะ ลืมนึกว่าเมื่อกี้น่ะ อ๋อ นี่ล้างกี่รอบแล้วเนี่ยนิสสันเนี่ย ฮะได้ล้างไหมวันเนี่ย
ไม่ได้
ไม่เอี่ยมเลยรถเขา
จอดอยู่ร่ม
เออเฟิบ ได้กำไรขายนะคันนี้ ไม่มันจะได้เงินเยอะไงแต่ออปต้ามันได้น้อยออปต้าไว้ใช้คุ้มกว่า
ขายหรอกวิ่งไม่ขายหรอก
ขายได้กำไรไม่กี่บาท ดีแม็กผมจอดแม่งเป็นสองปีแล้วเด้อไม่เคยไปไหนเลยอยู่นั่นแหละ <laughs> ซ่อมอย่างเดียวอันนี้หมดแล้วนะเหลือโช้คต่อไปเป็นโช้ค เดี๋ยวเอ้ยยางเส้นหนึ่งเนี่ยยางสั่งมาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนยาง ถอดออกมาเลยครับเอาค้อนเคาะหน่อย ปีกนกบนเนี่ย
พอทั้งเกียวนี่บอก
ใช่ เคาะไป พอพอ พอถอดมา จับสองมือ ไม่แต่สูตรผมอะแป๊บเดียวง่ายเลยแต่ถ้าถ้าทำตามหรอกอะที่แบบสนุกอะ ดึงสลักออกไป โยนมาไกลๆนะเดินไปนู่นนะเดินไปนู่นเลยฮะอ๋อน็อตไปด้วย พอละฝั่งนู่นไป จริงต้องขึ้นบนทั้งสองข้างไอ้ตัวนี้ทำไมตั้งลงล่างวะ เออในมือ ใครขันให้หรือเปล่าวะนั่นน่ะ ต้องให้ขึ้นบนทั้งสองข้างนะตอนใส่ละหมุนหมุนเนี่ยตอนใส่มันอยู่ข้างบนนะ ครับให้ให้แหลมแหลมอยู่ข้างบนอ่ะมันจะผิดสูตร ดึงออกมา พอแบบเมื่อวานเนี่ยฟอร์ดแตกนะ บูททำไมแตกเร็วทวะเนี่ยแตกจริงอาจารย์เนี่ยบูทเนี่ยโชคมันเสียเนี่ย เออ หักเลยบูทเนี่ย ปีที่แล้วเปลี่ยนหรือเปล่าวะบูท ไซส์ไม่ได้เปลี่ยนหรือเปล่าผมไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนลูกหมากเลยหมากไม่เปลี่ยน โชคโชคนี้ไม่ได้เปลี่ยนหรอก เปลี่ยนแต่บูทให้เดี๋ยวดูก่อน โอ้เปลี่ยนได้หมดอ่ะอันนี้ผมเปลี่ยนให้อันนี้อยู่ดีถ้ามันไม่หลวมเงี้ยมันอยู่ดีเห็นไหม ถ้ามันไม่ไม่มีไม่ไม่ถ้าน็อตมันดีอ่ะไม่มีใครยุ่งกับมันอย่างเงี้ยผม mark ไว้ อยู่ดีอ่ะเบรกไม่หมดอ่ะอยู่เยอะเนี่ยอ๋ออีกเป็นปีก็ไม่หมด
ศูนย์ไม่ศูนย์ก็ยังดี
อย่างดีแต่
ศูนย์ไม่เสีย
โชคนี้มันเสียไง
ครับ
โชคปึ๊บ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 อย่างเงี้ย
ก็เลยดังก็แก๊กก็แก๊ก
มันตกไม่มันตกพอมันตกแล้วมันก็โยกโยก
แต่ศูนย์นิ่งเลย
ครับ ขับสนุกนะ เราตั้งได้นะเอาจริงครับ
ก็พี่แต่งวันนั้นหายเงียบเลย
ครับ เนาะ ครับดีอ่ะ เดี๋ยวผมชอบอันนี้มันเนี่ยชอบปีกนกเนี่ยออกแบบมาผมว่าดีที่สุดนะดีกว่าทุกยี่ห้อในประเทศไทยเลยตัวนี้นะ เนี่ยผมยังเอาเดี๋ยวผมจะทำเนี่ยผมชอบอันเนี้ย แล้วตั้งได้เนี่ยผมว่าดีกว่าชาวบ้านเขาอ่ะ
แล้วกับกับสปริง
ไอ้สปริงมันก็ดีไปอย่างแต่ตัวนี้มันดีมันไม่มีค่าใช้จ่ายไงซ่อมน้อย แล้วรุ่นนี้ไม่เคยคว่ำเลยเห็นคว่ำกี่คันแล้วรุ่นนี้ เอารุ่นอื่นเนี่ยคว่ำแล้วคว่ำอีกอันนี้วิ่งดีปล่อยมือสนุกด้วย
ไอ้สปริงก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดเนาะ
มันแพงไงอันนี้ลูกหมากตัวไม่กี่ร้อยอ่ะ
เออ
เอาจริงวูดตัวกี่บาท
ครับ
ยิ่งจะเช็คแต่วันนั้นไม่เสียเยอะด้วย
ใช่สปริงเปลี่ยนทั้งโช้คทั้งสปริง
ครับแล้วก็หมดเยอะใช่ไหมล่ะครับ
หมดเยอะ
เอาอันนี้ลูกหมากหูถอดเปลี่ยนแม่งทุกเดือนยังได้อยู่ ตัวไม่กี่บาทเอามาทั้งกล่องเนี่ยกระป๋องผมอ่ะ
ผมไม่เห็นพี่ชา
อยู่ในกล่องเดินไปเอา อยู่ตรงพื้นนั่นแหละ จะตีลูกหมากให้ดูครับง่ายๆไม่มีอะไรนะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยว